ร้อมอ่ะท่านดรขาพูดถึงงานสงกรานต์ในวันนี้หน่อยคือครื้นมากวันแรกของเรา
ครับก็สงกรานต์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเราก็ร่วมร่วมกับพี่เจียวโจยบอยกับแพนบีทำไทยริทึมนะครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เราเอาหมอลำลูกทุ่งมา collab กับฮิปฮอป เราต้องการที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเอกลักษณ์ไทยนะฮะมีรำวงนะฮะมีการเต้นเต้นฟ้อนเล็บหลาย ๆ อันเนี่ยเข้ามา combine ด้วยกันนะฮะเพื่อจะทำให้ Thainess เนี่ยไปสู่ the world นั่นเป็นสาเหตุที่เราเชิญ Miss Universe มาเป็น brand ambassador ในการที่จะเป็นตัวหัวหอกในการที่จะทำให้ อัตลักษณ์ของไทยตรงนี้เนี่ย ไปสู่ ทั่วโลกนะครับ สงกรานต์ที่เซ็นทรัลพัฒนาทำเนี่ยมันมีจัดทั้งหมดเกือบ ยี่สิบสอง วันนะฮะตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเดือนเมษายนนี้นะครับจัดทั่วประเทศไทยนะฮะมีอีเวนต์กว่า หนึ่งพัน อีเวนต์ทั่วประเทศ แต่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของของเราก็คือว่าที่ที่บอกว่าจะเป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการละเล่นต่างๆนี่มีทั้งสาวน้อยตกน้ำนะฮะมีหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องการที่จะเผยแพร่ความเป็นไทยๆเนี่ยให้กับชาวโลกรู้
อืม
ถามความรู้สึกเชนิสนิดนึงวันนี้ร่วมงานคาร์นิวัลสงกรานต์
เออเชนิส ¿Cómo te sientes al estar participando en este evento de Festival de Songkran?
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะไทยแลนด์
Thailand. Happy Songkran and Happy New Year, Thailand. It's a pleasure to me visited the first time in Thailand. It for sure be part of the Songkran, be part of you and be your Miss Songkran. Thank you for that. I really enjoyed this moment, and the best part was get wet.
อ่าคุณเชนิสนะคะก็สุขสันต์สุขวันสงกรานต์นะคะสำหรับทุกท่าน แล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยค่ะที่คุณเชนิสเนี่ยได้รับเชิญนะคะมาร่วมในงานสงกรานต์เป็นครั้งแรกและคือถือว่าเป็นงานปีใหม่ของไทยด้วยนะคะถือเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ถึงแม้อากาศจะร้อนเซนนี้ก็สู้สุดใจเลยเป็นไงบ้าง
A pesar de hacer mucho calor, así que te animas, ¿no?
ฮะ
Yeah, for sure. The weather reminds me of my country, Nicaragua, Central America, and the most part of, S- of Latin America. So for sure, the weather no was uh, something that made me mad. Um, eh, I I really really appreciate this opportunity, and I really really enjoy be part of the Songkran and enjoy with all the Thailand people.
ค่ะ อากาศนะคะในเมืองไทยก็มีความคล้ายคลึงกับประเทศบ้านเกิดของคุณเชนิสมากๆเลย
อ๋อ
คือประเทศนิคารากัวนะคะ แล้วก็เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิภาคเซ็นทรัลอเมริกานะคะ อเมริกากลาง เพราะฉะนั้นแล้วอากาศไม่ใช่เอ่อปั ญหาสำหรับเธอนะคะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือสิ่งที่เธอได้มาร่วมสนุกพร้อมๆกับอ่าประชาชนชาวไทยทุกคนในงานสงกรานต์ในวันนี้
อย่างชุดวันนี้จัดเต็มมากนี่คือครั้งแรกใช่ไหมคะในการแบบแต่ง เต็ม
Y su vestido hoy, así es la primera vez también que se te viste así, ¿no?
Es la primera vez que utilizo un traje oficial tailandés y me siento muy honrada de vestir como ustedes y hacerme parte de su hermosa cultura.
และนี่คือครั้งแรกของคุณเชนิสนะคะที่ได้จะสวมชุดไทย แล้วก็คุณเชนิสรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มีโอกาสสวมชุดสวยงามอย่างนี้ และอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เอ่อพรั่งพร้อมไปด้วยวัฒนธรรมพร้อมกับคนไทยทุกคน
อืมอย่างชนิดเหลือสงกรานต์อีกสองวันมีแผนไปเที่ยวที่ไหนบ้างฮะ
Es que queda todavía dos días para el Festival de Songkran. ¿Tienes planes para, qué planes tienes para, para divertirte?
El primero es iniciar el Miss Songkran agradeciendo por la vida, la salud y el lo hermoso que es Tailandia. Seguimos preparándonos para el Asia Tour y mañana salimos rumbo a China.
ก็คือวันนี้นะคะก็จะ enjoy moment ที่ได้เป็นเอ่อนางสงกรานต์นะคะ ให้เต็มที่เลยค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้ค่ะจะต้องเดินทางไปยังประเทศจีนแล้วค่ะ
อ่า
Disfruten por mí.
ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์เผื่อแผ่ให้คุณเชนิสด้วยนะคะ
เอออันนี้จริงๆคือครั้งแรกที่เขามาร่วมงานสงกรานต์บ้านเราอยากให้เชิญชวนมาเที่ยวกันหน่อยที่นี่
Así que es ah, tu primera vez, bueno, venir a Festival de Songkran este año. Eh, ¿qué dirías a todo el mundo eh, que venga a visitar a Tailandia, a participar en este festival?
ยี่สิบเอ็ดเลย
Thailand is a wonderful, beautiful country. Tailandia es un hermoso lugar con maravillosos paisajes, with wonderful views. Really, really gonna enjoy this moment in Thailand and Songkran y recibir este hermoso nuevo año.
ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม เป็นประเทศที่มีทัศนียภาพที่งดงามมากๆนะคะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ได้มาร่วมกับเอ่อเทศกาลสงกรานต์
อ่า
สุดท้ายอยากให้ท่านดร
อ่ะฝากหน่อยค่ะ
ฝากหน่อยฮะอีกวันหนึ่ง
ครับ เซ็นทรัลเองก็มีความภูมิใจนะฮะที่ได้เชิญมิสเชนิสที่เป็นนางสงกรานต์จักรวาลในตัวแทนที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะฮะจริงๆแล้วเราต้องการให้ Water Festival ของเราเนี่ยเป็น festival ระดับโลกนะฮะแล้วก็มีความดีใจที่ได้ร่วมมือกับทางพี่โจโจอี้บอยเนี่ยในการเอาวัฒนธรรมไทยในหลายๆอย่างเนี่ยมา collab กับฮิปฮอปเพื่อทำให้ ดนตรีไทย entertainment ไทย culture ไทยเนี่ยไปสู่สายตาชาวโลก ก็เซ็นทรัลก็มีความยินดีครั้งหนึ่งนะฮะจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มาร่วมสนุกกัน แล้วก็ อบอวลด้วยวัฒนธรรมแบบไทยๆ แล้วก็การละเล่นแบบไทยๆ รวมถึง entertainment ฮิปฮอปที่เป็นดนตรีของฝรั่งเนี่ยเข้ามานะอันนี้ก็เชิญชวนทุกท่าน แล้วก็เราก็อยากจะบอกว่าเรามีศูนย์การค้ากว่า สี่สิบสอง แห่งในทั่วประเทศนะฮะในการที่จะเชิญชวนทุกท่านมาที่เซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ
อย่างปีนี้ถ้าใครพลาดปีหน้ามาลองกันได้นะคะ
อ่าปีหน้าเนี่ยเราก็จะทำธีมงานนี้เนี่ยให้ขยายขึ้น
สนุกสนานเหมือนเดิม
อ่
ให้เป็นระดั
ค่ะ
า
บโลกอีกทีหนึ่งนะฮะเราก็คิดกับคุยกับพี่โจแล้วนะฮะว่าคอนเซปต์ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ที่ที่ดีในการที่จะเผยแพร่ความเป็นไทยๆของเราเนี่ยให้กับชาวโลกได้เห็น
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ยินดีที่วันนี้มีคุณเชนิสเนี่ยได้เข้ามาเป็น brand ambassador ของเราในการที่ช่วยเผยแพร่ตรงนี้ให้กับชาวโลกครับ
อืม
แสดงว่าปีหน้ายิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนฮะ
ครับได้
เอออย่างเชนิสปีนี้ได้ลองแล้วปีหน้า มีมีโอกาสไหมคะจะมาเที่ยวอีกไหม
Y bueno, este año es mi primera vez, a ver si el año que viene puede venir también.
For sure, for sure.
เออ
I come back to Thailand.
เออ
It's my home in Asia, and thank you for that, for that beautiful welcome in here and make me feel not only me, the all Miss Universe team like home. Thank you, ขอบคุณค่ะ Thailand.
เชนิสบอกว่าอยากจะมาแน่นอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าได้มีโอกาสแล้วก็ต้องขอบคุณเมืองไทยมากๆเลยทำให้เธอรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อไม่ใช่เฉพาะเอ่อตัวเธอเองที่ขอบคุณก็คือทั้งทีมงาน Miss Universe ที่มาพร้อมกันกับเธอด้วยค่ะ ก็ขอบคุณด้วย
โอเค
โอเคฮะ